ตอนนี้เครื่องจะสตาร์ทไม่ติดแล้ว เนี่ย นะครับลองสตาร์ทใหม่ off สตาร์ทใหม่ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาจูนคาบูเลื่อยยนต์กันนะครับ ผมจะจูน สี่ step สามารถนำไปปรับใช้ได้ทุกตัวนะครับ step ที่ หนึ่ง หมุน แอล เอช ที เข้านะครับ ตอนนี้ on switch สตาร์ทเครื่อง เครื่องสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ step ที่ สอง คลาย L ออกเพื่อหาจังหวะสตาร์ทนะครับ ผมจะคลาย L ออกทีละรอบหรือครึ่งรอบแล้วแต่นะครับ ดึงปิดโช้ค ดึงสตาร์ทเบาๆสักสองสามที กำเปิดโช้คดึงสตาร์ทไปเรื่อย อ่าเอาประมาณนี้ลองสตาร์ทใหม่เครื่องจะติดไหม โอเค เครื่องติดในจังหวะรอบเดินเบาที่เราต้องการแล้วนะครับพอแวะสุดนะ อันนี้คือแวะสุดนะ ผมจะเปิด H เพิ่มอีกนิดนึง